ครับวันนี้จะมาแกะกล่องสุ่มลาบูบู
อ้าวดูเลยครับ กล่องแรกเป็นสีอะไรครับ
นี่ ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าจะ ได้สีอะไร อยากได้สี อยากได้ secret
Secret แบบไหนครับ
นี่
Secret ลักษณะเป็นไงครับ
secret ก็สีน้ำตาลเข้ม
จมูกสี
แดง
อ่าฮะหนึ่งแกะเลยนะฮะ
มาแกะกันเลย
ลุ้นกัน ลุ้นกันนะฮะวันนี้น้องไนท์จะมาแกะ กล่องสุ่มกันนะฮะเป็นลาบูบู secret หรือเปล่านะ ลุ้นกันนะครับ
อยากได้ secret มาก
หนึ่ง
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แม่
อยากได้ secret กับตัวสีเขียว
ระวังมือนะครับ
เอ้ย
แกะเลย
มันมีตรงนี
มีเล็บไหม้
มาแกะกันเลยนะ
อ้าวดูครับ
ได้ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
ในกล่อง เราจะมีอะไรทัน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  ไงอ่ะ ทันทันทันตอนนี้เป็นอะไรครับ ทัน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  เป็น
สุ่มการ์ดสุ่มการ์ด
ดูการ์ดหน่อยครับเป็นตัวอะไรเอ่ย หนึ่งสองสาม
เย้
เย้ Green Grape
เย้
Green Grape เอาหันหน้ามาหน่อยเย้ได้ Green Grape ครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ได้กินเกตครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย